Hi วันนี้ทุกคนเราจะมารีวิวบ้านกันนะครับ นี่เรามาถ่ายคลิปกันนะทุกคน โอ้โห วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูธรรมชาติ ไปดูวิว ไปดูอะไรต่างๆทุกคนนี่เดี๋ยวเรามาเดินกันเลย ไปอยู่ที่ไหนให้ดู นี่ ผมยาวมาก เออวันนี้นะ เรามาถ่ายคลิปกันแต่ไม่ได้ถ่ายเยอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเดินกันเลย เหนื่อยมาก นี่ก็อยู่ที่ไหนลองดูดิฮะเราจะพาทุกคนมาดูธรรมชาติกันนะทุกคนโอ้โห ผมไม่ได้ลงคลิปนี้ก็แบบต้องใช้เวลาเหมือนกันนะทุกคนช่วงนี้ ผมติดงานด้วย แล้วก็แบบถามว่าอยากจะลงไหมก็อยากจะลงนะครับทุกคน ถ่ายเก็บไว้เฉยๆแล้วก็ไม่ได้แบบอะไรมาก เราเดินกันนะครับทุกคน ช่วงนี้ก็แบบผมติดงานด้วยไง หลายคนถามว่าเอ้ยช่วงนี้เอ่ออยากจะให้ทำคลิปรีวิว รีวิวนู่นรีวิวนี่รีวิวนั่น คือผมติดงานด้วย แล้วก็แบบผมต้องทำงานทำอะไรอีกเยอะทุกคน โอเค โอเค แค่นี้ผมไปแล้ว